นี่เป็น ปรินิพพาน
มันเป็นวันเสาร์เนาะคนเยอะมาก
เออ
คนมาไทยหลายกุ๊กแบบ
เออ กรุบเลย นี่มันเงียบเลยเขาไปกินข้าวหมดแล้ว <laughs> กินข้าว วันนี้คงไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วมันเย็น
เนาะ ลองชัว
เห็นพระอาทิตย์
เอาทุกเม็ดเลยนะมันเอาทุกเม็ดเลยนะ
เออธรรมชาติ ไม่เขาก็มีเวลาอยู่แค่สี่ห้าเดือน นอกนั้นก็ไม่มีแล้ว
มาหากิน
<laughs> กิน เดือน นั่นก็ไม่มีแล้ว
แล้วนั่นไปไหนเนาะ อ๋อ
กล้องน้ำเหรอ
เดี๋ยวถ่ายรูป
อ๋อถ่ายรูป สารมันพุทธยาน
เย็นมาก
เออ ไม่ข้างในมันก็ไม่เย็นนะข้างในน่ะ
เขาไม่เย็นมาก
นั่งสมาธิดี อากาศ แต่เราแพ้กลิ่น
ยอมบอก
<laughs>
จมูก จมูกแย่มาก
เอาเอาเอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย เอาเอา เอาเอาดีใจไม่เอาไม่เอา
จากกันบอก
<laughs>
ไปตามไป
สารมนุษยาน
ตามเทไป รีบตามทางเทไป
ดีใจดีใจ ดี สารมโนทยาน ปรินิพพาน ความ ยิ่งใหญ่ที่ ปรินิพพาน
มันจะทำเสียงอย่างนี้ทุกทีเหรอ
เออเออมันดีใจมันดีใจ ดีใจไม่ได้เอาขนมมาให้ ดีใจร้องใหญ่เลย ดีใจดีใจ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวก็มาเป็นไร บรรยากาศ สารมนุษยานธรรมชาติที่ สวยงาม